สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายบริหารหลังนะคะเปรียบเทียบระหว่างที่ยิมกับที่บ้านนะคะช่วงนี้พี่ก้อยยุ่งมากค่ะเพราะว่าเริ่มไปทำงานแล้วก็ไปทำงานทุกวันแล้วก็ต้องรับส่งน้องควีนด้วยก็เลยจะมีเวลาทำคลิปน้อยลงนะคะแต่ก็ยังลงอยู่นะคะจะประมาณอาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม คลิปนะคะก็คือจะให้ได้อย่างต่ำประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ยิมใช่ไหมคะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลยที่จะบริหารหลังที่บ้านนะคะก็จะมียางยืดนะคะแบบยาวแบบนี้ค่ะแบบยาวนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นบาร์แบบที่ว่าเลื่อนได้นะคะใช้แบบว่า ใช้แบบนี้กับประตูค่ะก็คือเราจะเอามาทำเป็นอ่า machine อุปกรณ์ที่อยู่ในยิมนะคะที่เป็นก้านเหล็กนะคะใช้ได้เหมือนกันค่ะอันนี้พี่ไว้ใช้เวลาดึงข้อหรือพูอัพที่บ้านนะคะโอเคเราไปดูกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ ภาพบนนะคะจะเป็น Seat Cable Row นะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ ภาพข้างล่างนะคะ จะเป็นการยืนค่ะ เพราะว่าระดับต้นไม้ของเราสูงเราก็ยืนได้ค่ะ ก็ใช้ยางยืดนะคะ แล้วก็แท่งเหล็กแบบที่เราใช้โหนบาร์นะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ ก็จะได้หลังเหมือนกันนะคะ หลังมุมด้านนอกนะคะ ท่าต่อไปนะคะ Machine Row นะคะ ภาพบนนะคะ เราจะทำทีละข้างก็ได้นะคะ หรือจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้ค่ะ ส่วนภาพล่างนะคะ เราจะใช้เชือกนะคะ แล้วเราคว่ำข้อมือจับนะคะ เราจะจับ อ่า เราจะจับทีละข้างไม่ได้ เพราะว่าเชือกเนี่ยต้องอยู่กึ่งกลางจุดศูนย์กลางพอดี เราจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้หลังเหมือนกันค่ะเป็นการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านนะคะ ถ้าเป็นยางยืดค่ะ ท่าต่อไปนะคะ rope pull down นะคะ ถ้าใครที่ไปที่ยิมนะคะ ก็ใช้เชือกนะคะ จับแขนเหยียดตรงแบบนี้ค่ะ ปลายของเชือกนะคะ ให้สัมผัสประมาณต้นขาด้านหน้านะคะ แขนเหยียดตรงนะคะ ไม่งอข้อศอกนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าใครออกกำลังกายที่บ้านก็ใช้ยางยืดนะคะ วาดแขนลักษณะเหยียดตรงแบบนี้นะคะ แล้วดึงดึงยางนะคะ ให้ใกล้ๆกับหน้าขาของเรามากที่สุดค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ภาพบนนะคะจะเป็นท่า back extension นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะก็จะได้หลังล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปที่ยิม แล้วที่บ้านเนี่ยไม่มีเก้าอี้ก็นอนกับพื้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในลักษณะนะคะ ยกตัวขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้หลังด้านล่างนะคะ แต่ถ้าใครมีโต๊ะลักษณะเป็นม้านั่งยาวนะคะ ก็นอนบนม้านั่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำคล้ายๆกับภาพบนนะคะ ก็จะได้หลังล่างนะคะ
ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็ติดตามคลิปของพี่ก้อยเรื่อยๆนะคะ ก็จะลงให้ สองถึงสาม คลิปนะคะ โอเค แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ